เมนูเพิ่นสิมีอีกเมนูหนึ่งือเมนูน้ำต้มต,ตีนซปปนะูเปอร์เพิ่นว่าเออมื้อนี้สิได้ซิมฝีมือต้มต,ตีนจากไอพน่นเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยส่วนประกอบใดๆนั่นะเดี๋ยวเฮาไปติดตามชมนํากันส่วนประกอบใดๆเน่นี่มีคาม,มีคิงนี่มีโพสิชไ่เนาะมีไข่แล้วมีหอมเอออันนี้ก็น้องสาวเฮาผู้ช่วยเออ มีดอกสาวเข้าเนี่ยดอกสาวเฮ้าสินมาดวยเรื่องส่วนประกอบเนมือนีเสียเพิ่นเสียเพิ่นมาคุ้มเองห้าเฮงมือนีเออเสียตัวตเฮ้าจะคของเพื้นภาอันนี้เมนูซุปเปอร์ตีนไก tiết sạch sẽ mà khoác sườn mày mày phun, phô tô, khoác sườn được đấy nào, nhầm chơi nhau ở nhà cục sẽ, pin lau xoang qua, <nói> xoang qua, thành kia เมนูเด็ดหอมเสิร์ฟเราพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่อันนี้เพิ่นว่าไอ้พจนว่าอย่างอื่นนั่นบุกออกกินกินตีนนี่ก่อนมาสิขโมยตีนเพื่อนว่าเอาตีนมาให้กินก่อนเพื่อนว่าเนาะเสียโตเพื่อนว่าขอกินตีนก่อนมือนงยัาสิ แซ่บพี่น้องโตหน้าตา้ามหลายแซ่บแซ่บอะเนียมจุงไว้ไวบได้บบกินรอนีคือดา่ามาเอนไถเดนพี่น้องชิสมพู่ด้พี่น้องเด้อเพาะเพิวาสีมาเมนูเด็ดต้นตีนแล้วหมูแรนี่เพรอเอาสีแซ่บเป็ไลองชิมงนะบมู่เพิว่าขันมันแซ่บแล้วหมูแรงก็จะกินตีนัวโอเคาเดิน้ำเน้ำลาย แล้วลองสิมสิมเป็นไเนาะเจสดยอดสุดยอดเลยนะแซ่บตีนโอ้แซบกติหัวเนาะตีหัวนี่พักก่อนเน่ยัวนะเอออะเจ้ากัมาลองสิมเจ้พ่นเลยเป็นไรเนาะเจเสอาุดยอดุยอดเลยเอู้ย ผมมอขอบใจเสียตาโตเข้ามาเนี่ยจังหาบใหญ่ใจดีเออยังวัวแล้วนะผู้สนับสนุนผู้สนับสนุนยางเป็นทางการสปอนเซชิดล่ะเออว่ายอดยอดวิวได้ฮอดชิมะวิวซีนี้คนเรายอดวิวชิมะวิวพี่น้องคนราะีนี้อลังการกว่านี้อีกนะหนหาเลยใช่ไหมหุ้นห้าวิวคนคนพี่สามได้ฮอด สิสามคนเด้อโอ้สิไปขอพี่ขอน้องมาช่วยกันแล้วบัดนี้เพื่อสิได้ให้ยูทูบเฮาได้ดำเนินการต่อไปอีกเนาะเอา้าเอ้าเอ้าสู้สู้